โอ้เล่นมาตั้งนาน
ไม่คือมันกดอัดแล้วแต่ทีนี้เหมือนมัน F9 มันกดไม่ติดอะแป้นพิมพ์มันเป็นแป้นพิมพ์ไร้เสียงแล้วมันกดไม่ติด
โอ้
<laughs> แป๊บนึงเปลี่ยน
น้องไก่
ทำไมเธอเปิดมาได้ไก่อย่างเดียวเลยวะ เปลี่ยนแป๊บ
ก็เพราะว่าอยู่สล็อตสองนี่
โอ้เหรอ
ใช่
เฮ้ยมันได้อย่างนี้สิกดเกมสตาร์ทไก่นี่มันไก่สมชื่อจริงๆเลยว่ะ
ไม่ไก่ ไก่จะต้องชนะ
<laughs> อันนี้เราต้อง
เฮ้ยอันนี้อะไรอะกระโดด
ใช่เราต้องวิ่งไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่าเส้นชัย ไปแล้ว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 กระโดดแล้วไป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 แล้วโอ้โหแซงได้ครับแซงได้โอ้ไปแล้วโดดโดดหนึ่งโดดสองโดดอาจจะตกน้ำเฉยเลยโอ้โอ้โอ้แล้วมันมาเริ่มข้างหลังมันมาเริ่มอย่างไกลโอ้มันเริ่มไกลอ่ะมันเริ่มไกลจัดเลยเดี๋ยวโอ้ยมันเกโอ้โหเด้อมันไปไกลมากๆเลย
อ้าว
อ้าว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 
อ้าว อ้าว ลูกสามรอบ
อ้าว เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
โอ้ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไปทางลัดก็ได้มาทางตรงนี่แหละทางตรงทางตรงไม่ลัดทางลัดไม่ตรงแล้วไปแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยหินกระโดดได้โอ้หินเร็วหินเร็วหินเร็วเอ้ยอันนี้ของเขา
วิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอันนี้ของเขาอ๋อตก อันนี้ของเขาของเขาของเขาไปแล้ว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 โอ้โหเลี้ยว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 ทางไหนมันต้องไปทางไหนอ๋อมันต้องไปทางหลังโอ้มันต้องไปข้างบนไปแล้วโดดแล้วโดดแล้วตรงนี้กระโดดกระโดดกระโดด
โอ้โหคุณกรณ์ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เขาตก
ช่วยด้วย
เขาตกเขาตกเขาตกเขากระโดดเขากระโดดหนึ่งกระโดดสองกระโดดสามกระโดดสี่กระโดดห้ากระโดดหกเส้นชัยรออยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมครับอีก 30 วิหนึ่งสอง
โอ้ โหอะไรอ่ะ
สาม สี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห มันหนาวเหลือเกินข้างหน้านี้โอ้โหคนข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับคนข้างบนหนาวมากไปแล้วโอ้ที่หนึ่งนี่มันดีอย่างนี้นี่เองไปแล้วไปแล้วอาจจะโอ้ตก
โอ้โหอะไรอ่ะ
รออ่ะรอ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 
16 15 ไอ้ ลูก
รอรออันนี้รออยู่เนี่ยวิ่งวิ่งอยู่รออยู่รออยู่รออยู่อันนี้รอรอไม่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 
ไม่ไม่ไม่ 10 9 8 5 4 แล้ว
ไม่ ไม่ไม่ไม่จะโอ้โห
อ้าวโอ้สุดแล้ว
ทัน โอ้โหเสี้ยววิสุดท้ายว่ะ วินาทีว่ะ
อะไร อ่ะ
ไปแล้ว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 3 2 1 0ฮัลโหลไปแล้ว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 โอ้ยลงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้วดูด
อย่ามายุ่ง
ดูด ดูดดูด area นี้เป็นของข้าดูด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 เพชรข้าขยะแตะ อยู่ไหนวะเพชรอยู่ไหน
มันคือเพชรเหรอ
ใช่มันคือเพชรมันคือ diamond เอ้ย1 เม็ด1 เม็ด1 เม็ดท้วน1 เม็ดท้วน
ยังไม่ได้เลยสักเม็ด
1 เม็ดท้วน มาอีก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 อยู่ไหนฮัลโหลอ้าวเธอเขาไม่เจอเลยสักเม็ดเหมือนกันวะ
โอ้โหไม่ต้องมาไม่เจอเลยสักเม็ดเลยเจอไปเม็ดหนึ่งแล้ว
เอ้ยเอ้ยสองเม็ดแล้วว่า2 เม็ดแล้วว่า
เฮ้ยเขายังไม่เจอเลย
คือเขาเป็นคนที่คู่เอ้ยไอ้โอ้อยู่นี่เม็ดที่สามเม็ดที่สาม โอ้โหแม่งกรีด
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเป็นที่สี่เป็นที่สี่โอ้มีคนกรีดร้อน
โอ้ยคุณก่อน
กรีดร้องกรีดร้องทรมาน
อย่ามายุ่
อย่ามายุ่ง area เขา
ง
area เขาของเขาหมดเลยเนี่ยโอ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยเขาว่าอะไรเขาขุดมาตั้งแต่ข้างบนแล้วอ่ะ
เขาขุดมาเอาแล้วเขาไม่ได้ขุดเอ้ยโอ้โห2 เมตรอยู่ข้างบนโอ้โอ้
โอ้โหทั้งสองอันโอ้้โห
โอ
ทำไมเอามันกระโดดไม่ได้วะ
เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ยเกมปล้น จารกรรมเกมปล้นของเกมโจรปล้นแหละ
ปล้น ปล้นของ
ใช่
เราต้องแข่งกันปล้นของเหรอ
ใช่ต้องเอ้ยเฮ้ยเอา
อ้าว
มีคนโดนรถชนว่ะข้ามถนนไม่ระวังก็อย่างนี้แหละ
เอ้ ยรู้ตอบได้ด้วยว่ะ
เอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
เออ มายังไงอะ
รวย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 ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง
อ๋อ
ร่ำรวยเงินทองระวังระวังรถชนระวังรถชนระวังรถชนนะน้องไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหพี่โลภพี่โลภจัดจัดไปแล้วไปแล้วจะไอ้โดนรถชนไว้ข้ามถนนไม่มองก็อย่างนี้แหละครับไม่มองทางก็อย่างนี้แหละครับน้องๆหนูๆจำไว้นะครับข้ามถนนต้องมองทาง
อ้าว
ไปแล้วโอ้เอาเงินหาย นี่ นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่จัด้ถุงอ้ย่างใหญ่อ้าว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 มีคนโดนล้มมีคนล้มหนัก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 อ่ะจะโอ้โหเกือบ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 นี่มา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 
โอ อย่างนี อย่างนี้อ้ายหนัก หนัก อ้าว เออ
เก็บโอ้ไม่เคยโดนรถชนเลยอะครับทำไงอะครับไม่เคยโดนชนเลยอะอะไรอะ
เก่งจังเลยคนไรอ่ะ
เออเก่งจังอะ ไม่เปลี่ยนไม่มี
<laughs> ไม่เคยโดนรถชน
ไม่
ไม่เคยโดนรถชน
มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้แกล้ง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 
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรวะ
แกล้ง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 แหมถ้าไม่โดนชนเลยมันก็ไม่สนุกอะดิก็เลยแกล้งไง
อ๋อเป็นเกมแนวที่เขาชอบแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่า
นี่
โอ้โห
อ้างอวดอ้างอวดอ้างอวดว่าเกมแนวที่เขาชอบอ้างอวดว่าเออ
ตายเลย
เฮ้ย
มันตายง่ายมากเลยคุณ
ใช่มันตายง่ายมากเลยมันโดนชนอ่ะจ้าจ้าโอ้
เอ้ย มันกระโดดข้ามมาพวกนี้ได้ด้วยเหรอ
เธอ ไม่รู้ไม่รู้ว่ะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
ไม่เห็นได้เลย
ไม่เห็นขยับเลยอ๋อจ้า
<laughs> ไม่เห็นขยับเลย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ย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 
หยุด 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 หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดบอกให้หยุดไงหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นหยุดโดยไม่มีอะไรหยุดเออรถถังโอ้โหรถถังฝั่งทนโอ้กระโดดกระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้วโอ้
โอ้โหแล้วถังโอ้ เขายังไม่ออกไปจากจุดสตาร์ทเลย
เขาก็ยังไม่ออกไปจากจุดสตาร์ทเลยเหมือนกันนะโนวี่เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้รถถังอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปรถถังชนชนมันเลยลูกชนมันเลยชนมันเลยสวยอาจจะเออ
เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเอาสอบไปได้ไกลแล้วชนะเชียว
ไปได้ไกลไปด้วยกันนะไอ้โหลดโดดรถถัง
โอ้เขาแพ้อีกแล้วเหรอเขาแพ้อีกแล้วเหรอ
คนเราอะนะ อุ้ยอันนี้เกม เฮ้ย
โอ้ย
เอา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 จะเอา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 
โอ้ย โอ้ย
เอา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 เอ้ย เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วเอ้ยแกเฮ้ยหลบอาจารย์หลบอาจารย์หลบเออเขาเลือดน้อยเขาเลือดน้อยมากเลยเขาเลือดน้อยมากเลยเขาจะตายแล้ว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 เฮ้ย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 เลือดเสมอกันว่ะ
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเลยเจ็บเลย
เลือดเสมอกันว่ะเลือดเสมอกันว่ะเลือดเสมอกันว่ะโอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมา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 เอ้ยมันพลิกมันพลิกมันกลับด้าน
ชนะด้วย
เฮ้ยชนะเฉยเลยอะไรวะเนี่ยงง อ้าวด่านนี้เอาแล้วโอ้บันเทิงอะ
โอ้กิ้ง
ไปแล้วไปแล้วก็ไปก่อนแล้วไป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 ก่อนนะครับไปก่อนเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเธอ
เออเออ เออ พาขึ้นไปด้วยพาขึ้นไปพาเอ้า
เอ้ยเอ้ยทำไมเธอไปเร็วทำไมเธอไปเร็วเธอไปเร็วกว่าเขาทำไมเธอไปเร็วกว่าเขาเอ้ยเขาไปเร็วกว่าเธอแล้วว่ะอ้าวอ้าวเขากิ้งรัวๆว่ะ
เอ้ ย
อ้าวไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปก่อน map
หลุนหลุนกินหลุนหลุน
ไปเขาไปก่อน map ว่ะ
เฮ้ยทำไมเขาไปไม่ได้
<laughs> เขาไปก่อน map
เขาไปไม่ได้คุณก่อน
เขาไปก่อน map ไม่อย่าเรียกเขาไปก่อนแล้วไม่รอแล้วเนี่ยไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้ไปก่อน map เฉยเลยว่ะ
เอ้ ย
ไปแล้วโอ้ตกโดนชน
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
โดนไปดิเหยียบโอ้โห
โอ้อะไรอ่ะ มันยากมากเลยนะ
อันนี้อะไรนะเฮ้ย
นั่นดิ
โอ้มันต้องยิงว่ะเฮ้ยยิงดิเอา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 ดิ
อะไร เฮ้ยไม่ทัน
เอาดิยิงดีก็ยิงดี
เอ้า เอ้า
อะไรอะไรอะไรเอาดิก็ยิงดิครับโอ้โอ้
อะไร อ่ะ
เอาดิ <laughs> โอ้ดีเอาดิ โอ้หล่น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 
เฮ้ยมิสมันคือแบบอะไรที่แย่มากอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิครับก็มาดิครับก็ยิงรัวๆเลยครับปั๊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 บ เอาดิโอ้40 แล้วอ่ะ40
เฮ้ย
ต่อ 14อ่ะเอาดีก็ยิงดี โอ้ easy อ่ะทำไมมัน easy อย่างงี้วะ easy มากๆ easy มากๆเอาดิไหมเอาไหมเอาอีกเอาอีกหนึ่งสองโอ้สามนะสามเป้าเป๊ะๆอ่ะ
ทำไมอ่ะคุณกรณ์ทำไมคุณกรณ์
สามเป้าเป๊ะๆอ่ะสามเป้าเป๊ะๆ
โอ๊ยไม่เล่นแม่งแล้ว
<laughs> โอ้แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์กับก๋วยเตี๋ยวไก่ที่หายไป
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่
อ้าวโอ้เดินลงลาวาเฉยเลย เอาดิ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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนเลย
เอ้ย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 
ไม่โดนไม่โดนอ้าว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่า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 แผดเผาอย่าแผดเผาร้อน ร้อน
แผดเผาแผดเผาแผดเผาเหรอ
ร้อน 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 เฮ้ยร้อน
ร้อนขนาดไหนคะไหนบรรยาย
ร้อน เอ้ย
<laughs>
ลงตกตก ตกตก
ไม่ตกหรอกอ้าว
ตก ตกตก
อ้าว
ตกไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับขี้โกงขี้โกงอะไรขี้โกงอะไรทำอะไร
ขี้โกงขี้โกงห้ามทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้
อะไรเอาอะไรเอาอะไรอะไรตกไปตายเลย
ห้ามทำ คุณกรณ์ขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอะไรมึงวะเจได
เจได
เจไดจ้า
เออ
เจไดเจไดจ้า
เจไดนะเจนายจ๋า
แล้วอาจารย์โอ
เอ้ยโอ๊ยทำไมเขา
ปั่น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  ปั่นปั่นเจไดอ่ะเจไดจ้าละจ้าเจไดจ้าได้จ้าลาลาลาปาลากะลาตายไปหนึ่งดอก
เฮ้ยทำไมเขาตีคุณกรณ์ไม่ได้อะ
เอ้ยเพราะเธอตีไม่โดนยังไงเธอไม่ใช่เจไดยังไงล่ะอาราคินเจ้าไม่ใช่ผู้ถูกเลือก เอออะ
อ้าวเย้ตีโดนครั้งแรกทุกคน
ทุกอ่ะสองครั้งละใจเย็นนะอาเจ
เอว
อานาคินอนาคินรอข้าด้วย อานาคิน
<laughs>
ข้
โอ้ยอะไรอ่ะ
าไม่ชอบ
คุณกรณ์ไม่หยุด
ข้าไม่ชอบข้าไม่ชอบทรายข้าไม่ชอบทราย ข้าไม่ชอบทรายอยู่ไหนไปอาจารย์ข้าไม่ชอบทรายโอ้โหไก่ตายเต็มบ่อเลยวะไก่ตายเต็มบ้านเลยวะอาจารย์เจไดเจไอโอ้
เอ้ย ทำไม <laughs>
The Flash The Flash
ทำไมคุณกรณ์ถึงฆ่าเขาได้ลงคอ
เชือดไก่ให้ลิงดู เอาแล้วตาไม่ค่อยดีอยู่ด้วยอาจารย์ไอ้โอ้มีคนกลับหลังหันว่ะ กลับหลังหันทำไมอ่ะ เอ้ยจ้าอะไรเกือบนะเกือบ
โอ้เกือบ
เอ้ยอะเกือบนะเราอ่ะเกือบนะเราอ่ะ
คุณกรณ์อย่ามายุ่งดิ
อย่ามายุ่งอะไรอย่ามายุ่งอะไรมันเดินชนกันไม่ได้อะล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 ะเกือบนะเราอ่ะ อะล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 ะอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ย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 
<laughs> ยืนหนึ่งว่ะ <chuckles>
<laughs>